สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ เดี๋ยววันนี้มีรถมารีวิว ทีนี้จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างรถเดิมๆกับรถที่ตกแต่งแล้ว ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเห็นแค่รีวิวรถที่เป็นรถเดิมๆหนึ่งรุ่น รถแต่งก็ไปอีกหนึ่งรุ่นไปเลย แยกกันไปชัดๆวันนี้อิฐมารีวิวเทียบให้ดูเลยนะครับว่าก่อนตกแต่งเป็นแบบนี้หลังตกแต่งเป็นแบบไหน หน้าตาหล่อเพิ่มแค่ไหนแล้วก็ออปชันแต่ละตัวลูกค้าจะได้ประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับสำหรับคันนี้นะจะเป็น Isuzu MU-X 2.2 Active นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,194,000 บาทนะ มี 2 สีตามที่โชว์ในคลิปนี้เลย สีบรอนซ์เงิน 1194 สีขาวมุกจะบวกเพิ่ม 12,000 นะครับ จะเป็น 1,206,000 บาท เดี๋ยวมารีวิวที่เป็นรถเดิมๆให้ดูก่อนนะครับว่าความสวยงามหรือว่าออปชันที่มีมาในตัวรถมีอะไรบ้าง ด้านหน้าของตัวรถนะครับ เหมือนเดิมเลยตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ daylight นะครับ เดิมๆไฟตัดหมอกไม่มีมานะ มีแค่ตัวครอบ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีออกเทาเข้มๆแบบนี้ diffuser ด้านหน้าจะเป็นสีวัสดุที่เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตด้านบนกึ่งกลางหลังคาจะเป็นเสาอากาศนะครับ เสาอากาศแบบมาตรฐานเนาะก็จะเป็นอยู่กึ่งกลางตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างครับล้อแม็กจะเป็นไซส์ 17 นิ้วนะครับ พร้อมกับยางดันลอปแกนเทคนะ ไฟเลี้ยวจะมีไฟเลี้ยวที่แก้มข้าง กระจกมองข้างจะเป็นกระจกมองข้างแบบมาตรฐานนะครับ ปรับองศาไฟฟ้านะก็คือองศาของมุมมองกระจกปรับไฟฟ้า แต่ว่าเวลาพับต้องใช้มือพับเอา แล้วก็เป็นสีดำแบบวัสดุแบบนี้ ไม่มีไฟเลี้ยวที่ตรงจุดนี้นะครับ มือเปิดเป็นมือเปิดสีตามตัวรถนะครับ มีบันไดข้างเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงาน ราวหลังคาด้านบนไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวคิ้วขอบใต้กระจกจะเป็นสีเป็นยางสีดำด้านแบบนี้ ในส่วนของตัวระบบเบรกนะครับ เป็นระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะ แล้วก็ระบบช่วงล่างเป็นระบบเดียวกันกับของตัวท็อป Isuzu MU-X ทุกรุ่นระบบเบรกและระบบช่วงล่างเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นคอยล์สปริงหน้าหลังเลย ด้านหลังก็จะมีเป็นตัว five link ก็คือเป็นจุดยึดโยง เป็นเหมือนกันโคลงจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตัวรุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปเนี่ยออปชันช่วงล่างเหมือนกันหมดนะ มาเข้าในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านบนมีสปอยเลอร์เดิมๆมาจากโรงงานอยู่แล้ว พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ หลังคาด้านบนจะเป็นสีตามตัวรถทั้งหมดนะ เป็นสีขาว แล้วก็ไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Full LED ก็คือเป็น LED ทั้งหมดเลย เป็นเส้นยาวขนานไปกับตัวฝาท้ายนะครับ แต่ในส่วนของตัวกึ่งกลางตรงนี้ จะเป็นตัวช่องหลอกเฉยๆนะครับที่เป็นสีดำเงาโลโก้ Isuzu MU-X อยู่ตรงกึ่งกลาง ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบมาตรฐานนะครับ ใช้โช้คผ่อนแรง เปิดปิดง่ายๆนะครับ น้ำหนักเบาฝาท้ายเป็นตัววัสดุคอมโพสิตแข็งแรงเท่าเหล็กแต่ว่าเบากว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังเลย diffuser ด้านท้ายจะเป็นสีดำวัสดุ มีตัว ล้อยางอะไหล่เป็นล้อขนาดไซส์ 17 นิ้วนะครับ มีมาให้อยู่ด้านล่างตรงนี้ ไฟถอยอยู่ด้านล่างเป็นหลอดไส้นะครับ ไม่ได้เป็น LED นะ ด้านท้ายจะเป็นประมาณนี้ มีในส่วนของตัวปัดน้ำฝนด้านหลังพร้อมกับที่ฉีดกระจกให้ครบเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่าเดิมๆเป็นแบบไหน ในส่วนของตัวภายในของตัวรถ Isuzu MU-X Active เดิมๆนะครับ เริ่มจากตัวกุญแจเลย กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบไขสตาร์ทนะครับ มาพร้อมกับ central lock แต่ว่าไม่มีระบบการขโมยนะ แล้วก็การตกแต่งภายในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยจะไม่ได้หุ้มหนังเป็นยูรีเทนธรรมดา แล้วก็มีหน้าจอเครื่องเล่นหลักขนาด 8 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังและเรียบร้อย รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ตัว ปรับอากาศระบบปรับอากาศจะเป็นแบบปรับมือหมุนนะ ใช้งานง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆ เลยตัวนี้ บางท่านอาจจะไม่ได้ชอบในส่วนของตัว แอร์ออโต้ที่ค่อนข้างจะใช้งาน แอร์เดี๋ยวลมเป่าแรงลมเป่าค่อย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะใช้งานง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆ ตัวเกียร์เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 2.2 จะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ 8 สปีดใหม่ด้วยนะ ก็คือตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Revtronic ก็คือสามารถบวกลบเกียร์จากคันเกียร์ได้ ขับเหมือนเกียร์ธรรมดา ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยสามารถใช้เกียร์ต่ำได้โดยสะดวก เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาให้ทุกรุ่นย่อยนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ auto brake hold ด้วย มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ คุ้มๆในราคา 1,194,000 บาท แล้วก็ตัวระบบพวก traction control หรือว่าระบบควบคุมการทรงตัวเนี่ยมีให้ครบอยู่แล้วทุกรุ่น แล้วก็ เบาะภายในจะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมแบบนี้ อันนี้ก็คือรถเดิมๆจากโรงงานมาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวที่เท้าแขนหรือว่าที่วางแขนตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังมาอยู่แล้วนะครับ ตัวช่องชาร์จก็จะเป็นช่องชาร์จแบบ USB-C นะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าจอด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็มีตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้า ตัวกระจกมองหลังจะเป็นปรับแบบปรับมือที่ตัดแสงนะครับ แผงประตูด้านข้างนะจะเป็นแผงประตูแบบเขาเรียกว่า มาตรฐานแหละ ไม่ได้เป็นเงา ก็จะเป็นวัสดุสีดำด้านแบบนี้ มาพร้อมกับตัวกระจกที่ลงออโต้แต่ขึ้นต้องยกขึ้นเองนะครับ แล้วก็ตัวปรับ องศากระจกมองข้างไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ ในส่วนของตอน2นะครับ ก็จะพื้นที่นั่งกว้างขวาง แล้วก็ตัว ผ้าบุหลังคาเนี่ยจะเป็นสีเบจความสูงเนี่ยถือว่า headroom เนี่ยสูงมากนะครับ ผมสูง 183เนี่ยคือขึ้นนั่งเหลือๆเลย 4 นิ้วเนี่ยจากศีรษะถึงหลังคาเนี่ยพ้นแล้วก็มีช่องแอร์ให้ครบทุกช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอน 2 หรือตอน 3 สามารถปรับเบอร์ความแรงพัดลมแอร์เองได้จากตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะตอน 2 เนี่ยเวลาพับขึ้นลง ที่ตอน 3 นะ ฝั่งด้านซ้ายตัวรถเนี่ยจะเป็นตัว 60% ฝั่งด้านขวาตรงนี้เป็น 40%เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะขึ้นหลักฝั่งซ้ายอยู่แล้ว เวลาพับก็ง่ายๆ one touch ได้เลย ยกขึ้นปุ๊บเบาะจะยก แล้วเราก็สามารถขึ้นนั่งตอน 3 ได้ สำหรับบ้านไหนที่มี เขาเรียกว่าน้องน้อยนะที่ต้องใช้คาร์ซีทตัวนี้รองรับตัว ISOFIX นะครับสามารถเปิดออกมาแล้วก็มีขาเหล็กตรงนี้ไว้ยึดได้มีทั้งสองฝั่งนะ น้องๆปลอดภัยได้แต่ว่าซื้อคาร์ซีทที่เป็นแบบมี ISOFIX ช่วยความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังของตัวที่วางแขนตรงนี้ก็จะมีช่อง เขาเรียกว่า power outlet สามารถต่อแบบช่องจุดบุหรี่แบบนี้ ซื้อสายชาร์จตัวหัวชาร์จอะไรมาเสียบใช้งานได้นะครับพร้อมกับช่องเก็บของด้านหลัง แล้วก็ตอน 3 กว้างขวางเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ บรรทุกของด้านหลังกันบ้าง สำหรับพื้นที่จุเขาเรียกว่าบรรทุกสัมภาระด้านหลังนะถือว่ากว้างมากสำหรับลูกค้าที่อาจจะใช้งานแค่4ท่านหรือ5ท่านนั่งแค่เบาะตอน2พอด้านหลังเราเนี่ยบรรทุกของได้เยอะเต็มที่นะครับแล้วก็ตัวพื้นรองเนี่ยตรงนี้ วัสดุแข็งแรงนะครับรองรับน้ำหนักได้หลายร้อยกิโลนะแต่ว่าต้องกระจายกระจายกันนะไม่ใช่ว่าเป็นน้ำหนักจุดเดียวกันวางที่จุดเดียวนะอย่างนี้ก็อาจจะเสียหายที่พื้นรองได้ หรือว่าถ้าต้องการจะขึ้นนั่งตอน3วิธีการดึงเบาะง่ายๆเลยจะมีเชือกอยู่เราดึงขึ้นมาตรงๆได้เลยปล่อยสุด เบาะก็สามารถปรับตั้งค่าได้เอนได้สูงสุดถึง22องศานะครับตัวนี้ถ้าสมมติเราเอนตรงนั่งได้แต่อาจจะไม่สบายมากแต่ว่าเราเพิ่มพื้นที่การบรรทุกด้านหลังได้พวกกระเป๋าเดินทางหรืออะไรพวกนี้ที่มันเป็น กระเป๋าใบใหญ่หน่อยก็สามารถวางตั้งได้หรือว่าอยากให้นั่งสบายก็ปรับเอน เบาะยกขึ้นได้ทั้ง2ตอนนะครับ ถือว่าใช้งานสะดวก ชืบแบบนี้ ปรับเปลี่ยนได้ตามใจนะหรือว่าแค่6ท่านเราก็ พับไว้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไว้วางของก็ได้ ถือว่าตอบโจทย์ครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ฝาท้ายอย่างที่บอกโช้คผ่อนแรงเบาๆนะครับดึงลงมาตรงๆได้เลยแล้วก็ปิดทับได้ เบาๆสบายและเดี๋ยวเราไปดูตัวแต่งกันบ้างว่าแต่งแล้วแตกต่างจากตัวเดิมขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวคันแต่งกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เป็น Isuzu MU-X Active เหมือนกันนะพี่ๆจำภาพจากคันที่แล้วแล้วมาดูคันนี้เนี่ยแตกต่างเลยสำหรับคันนี้ตัวไฟหน้ากระจังหน้าเนี่ยเหมือนเดิมทุกประการนะแต่ว่าเสริมด้วยชุดแต่งรอบคันคันนี้ใส่ตัวชุดแต่งของแบรนด์ AKC นะครับด้านหน้าก็จะติดเป็นตัวชิ้นสเกิร์ตชิ้นใหญ่แบบนี้ครอบทับเข้าไปเพิ่มไฟตัดหมอก LED ติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยตัวนี้พอตัวสเกิร์ตเนี่ยครอบทับไปทั้งหมดตัว diffuser ก็จะอยู่ข้างใต้ชิ้นนี้หมดเลยนะ การตกแต่งเนี่ยไม่ได้ถอดของเก่าออกนะครับเขาเรียกว่าติดเสริมเข้าไป ด้านหน้าก็จะออกมาหล่อประมาณนี้มาเข้าด้านข้างของตัวรถนะครับแน่นอนนะครับใส่ชุดแต่งรอบคันแล้วเต็มเซตแบบนี้คิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่เราติดตั้งเพิ่มเติมไปด้วยเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำเงานะครับตัวนี้เป็นของแบรนด์ AKC อย่างที่บอกก็คือจะเป็นตัดตรงแบบนี้ชุดแต่งก็จะมีหลากหลายนะครับอันนี้มาเทียบให้ดูก่อนแต่งแล้วจะออกมาหน้าตาประมาณไหนแล้วเราก็ใส่ตัวเพจแก้มข้างเพิ่มเติมไปด้วยตัวนี้ไม่ได้อยู่ในเซ็ตชุดแต่งของ AKC นะครับ ตัวล้อแม็กจากเดิมเนี่ยไซส์ 17 นิ้ว ปรับเพิ่มไซส์เป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กของ Emotion R นะครับ ใส่เป็นไซส์ 20 นิ้ว ตัวนี้ทรงแม็กจะเป็นทรงแบบรถทรงลุย AT หน่อยนะครับ สีดำเงา ยางก็มาเป็นยางคินโตะไคจู2นะครับ เป็นยาง AT ขอบขาวๆ แล้วก็ดอกทรงลุยๆ แบบนี้ แต่ว่าขับทางเรียบก็ดีนะครับ ระบบช่วงล่างเดิมๆดิสเบรกหน้าหลังเหมือนกัน ระบบช่วงล่างเหมือนกันนะครับ คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนโช้คแล้วก็ไม่ได้โหลด ไฟเลี้ยวด้านข้างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้อุด ถ้าลูกค้าต้องการอุดแก้มข้างอะไรพวกนี้ก็สั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้ กระจกมองข้างในจุดที่แตกต่าง ปรับเปลี่ยนและกระจกมองข้างเป็นกระจก มองข้างแบบปรับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแบบมีไฟเลี้ยวแล้วก็ปรับพับไฟฟ้า ลูกค้าสามารถกดสวิตช์ด้านในได้เลยที่เป็นสวิตช์เบิกศูนย์นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบศูนย์หมดเลยนะ ของแท้เบิกใหม่หมดเลย ในส่วนของตัวหลังคาด้านบนคันนี้ลูกค้าเลือก wrap สติกเกอร์เป็นหลังคาสีดำนะครับ แต่ว่าไม่ได้อุดเสาอากาศนะ เพราะว่าเวลาเรา wrap สติกเกอร์ไปแล้วเนี่ย มันก็จะเรียบเนียนไป ด้วยกันหมดเสาอากาศด้านบนเนี่ยเราสามารถกดพับราบลงมาอีกหนึ่ง step ได้ก็จะได้ดูราบไปกับตัวรถตัวถังรถ ดียิ่งขึ้นนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมพวกตัว ชุดกันสาดทั้ง 4 ประตู แล้วก็เซ็ตเบ้ามือฝาถังตัวนี้เป็นตัวแบบว่าครอบปิดทับนะครับ เป็นกาวทับไม่ได้เปลี่ยนทั้งเบ้ามือนะ เป็นตัวติดทับ ด้านข้างบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานมาอยู่แล้ว แต่ว่าเสริมในตัวชุดแต่งเนี่ยก็จะมีตัว กาบชิ้นรองใต้บันไดตรงนี้ เป็นสีตามตัวรถเขาเรียกว่าเพิ่มมิติความสวยงามให้ตัวรถเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะ มาดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะครับ ด้านท้ายของตัวรถในชุดสเกิร์ตก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังคาด้านบนทำเป็นสีตามตัวรถนะครับ เพิ่มมิติยืดออกมาอีกหน่อยหนึ่งตัวนี้เป็นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 เดิมจากโรงงานนะ ตัวนี้ติดครอบทับเข้าไป แล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยเราก็ติดตั้งเป็นตัว ชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งไซส์ใหญ่ครอบทับไปเลยเกือบถึงขอบสุดของตัวกันชนท้ายตรงนี้เลยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับตัว diffuser ด้านหลังที่เป็นแบบสีวัสดุเดิมธรรมดาเนี่ยตัวชุดสเกิร์ตตัวนี้ก็จะครอบทับเข้าไปเลยทำเป็นสีตามตัวรถพร้อมตัดกับสีดำเงาแบบนี้นะครับ มิติตัวรถจะเพิ่มเสริมเข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังคันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมไปแล้วนะ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิมเลย และในตัวชุดสเกิร์ตเนี่ยเราก็จะเจาะเว้าช่องไว้ให้สำหรับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังของตัวรถนะ ด้านท้ายเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในด้านท้ายเสริมด้วยตัวชุดกันรอยท้ายนะครับ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเผื่อลูกค้ายกกระเป๋าเดินทางขึ้นลง จะได้ไม่ขูดกับสีตัวถังตัวรถนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เราติดตั้งเพิ่มเติมไปเป็นพวกของเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกข้าง หรือว่าเป็นตัวเซตตัวเบ้ามือ ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมไป เราก็จะคืนให้อยู่ทางด้านท้ายรถตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงภายในหลักๆกันรับประกันว่าสวยแน่นอน มาดูในส่วนของตัวภายในของคันนี้ปุ๊บเห็นถึงความแตกต่างเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้ปรับเปลี่ยนตัวระบบกุญแจจากเดิมเป็นกุญแจไขเสียบสตาร์ทเอานะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นระบบตัวกุญแจ push start นะครับ พร้อมกับกุญแจรีโมทแบบนี้ทั้ง 2 ดอกเลยนะ เราเปลี่ยนใหม่ให้เลย แล้วก็ตัวระบบกันขโมยติดตั้งเพิ่มเติมไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัวปุ่ม push start จะอยู่ตามตำแหน่งเดิมเหมือนของตัวโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ push start ตัวนี้ ข้อดีของเขาก็คือมีระบบแอปพลิเคชันด้วยนะ สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ ไม่ว่าจะเป็นล็อกรถปลดล็อกรถหรือว่าสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เลย ลงทะเบียนได้เจ้าของ มีรหัสให้เรียบร้อยนะครับ รับประกันความปลอดภัย พวงมาลัยเดิมคันนี้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรครับพวงมาลัยเป็นยูริเทนธรรมดาแต่ว่าปรับเปลี่ยนที่ตัวจอ Android คันนี้เป็นจอ Android พร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมไปแล้วเรียบร้อยเขาเรียกว่าออปชันเนี่ยแทบจะเทียบกับตัวท็อปเลยนี่เดี๋ยวผมเปิดจอ Android ให้ดู ตัวนี้เป็นจอ Android RAM 4 นะครับ ROM 64 เป็นของ Alpha Acoustic นะครับทัชลื่นมือสามารถนี่เลื่อนดูมุมมองรอบคันได้ ตัวโมเดลรถก็เป็นตัว Isuzu MU-X ด้วย ใช้งานเสริมเพิ่มเติมไปนะครับ แล้วก็ตัวเบาะหนังคันนี้ลูกค้าเลือกหุ้มเบาะหนังเป็นแบบสไตล์ RS เบาะหนังตัวนี้เป็นตัวไมโครไฟเบอร์นะครับ หนังเป็นหรือว่าที่ถ้าสั่งงานก็จะเรียกว่าหนังนับป้ากันนี่แหละทำเป็นสีดำได้สีเทาตัดเขียวนะครับ เขียว lime green แล้วก็ปักโลโก้หัวหมอนที่เป็น RS ด้วยก็คือทำเทียบ ตัว Isuzu MU-X RS ของเราเลย พรม 6D ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ตัวพรมก็จะปูให้ทุกจุดนะที่เป็นสีดำตัดด้วยหนัง ได้สีครีม หรือว่าสีทองแล้วแต่ที่ลูกค้าเรียกนะครับ ตัวนี้เป็นชุดโปรโมชั่นให้นะสำหรับลูกค้าอิฐทุกคันได้หมด แผงประตูจากเดิมในส่วนของตัวพวก ที่หุ้มที่เป็นผ้าเดิม เราก็หุ้มให้ใหม่เป็นหนังไมโครไฟเบอร์เหมือนกันเลยนะครับ เป็นทรงเขาเรียกว่าตัดเย็บแบบของศูนย์เลย ได้สีเขียวสวยๆแบบนี้ แล้วก็ตัวแผงมือ ที่พับกระจกตรงนี้แล้วก็เบิกใหม่ให้มันมีสวิตช์พับเพิ่มเติมด้วย ตัวกระจกก็จะพับได้กางออกได้ ไม่ต้องใช้มือพับเอา มิติภายในเดิมๆเนี่ยจะประมาณนี้เลย อยู่ที่ว่าลูกค้าเลือกตกแต่งชอบแบบไหนนะ เบาะหนังน่ะเราสามารถเลือกสีเลือกหนังเลือกแบบได้นะครับ ถ้าไม่ชอบแบบนี้ลูกค้าชอบสีครีม ชอบสีเบจหรือชอบสีเทา ตัวเบาะหนังเราหุ้มให้ใหม่ได้ทั้งหมดนะครับ กระจกมองข้างเดิมกระจกมองหลังเดิม สมมุติลูกค้าไม่ชอบที่เป็นกระจกแบบใช้มือผลักๆเอาเพื่อตัดแสง สามารถเบิกของใหม่ที่เป็นแบบตัดแสงออโต้ติดตั้งได้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะ เบิกศูนย์ใหม่อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ตัวบังแดดบังแดดเดิมๆจะไม่มีไฟ ก็เบิกติดตั้งใหม่ได้นะครับ มิติภายในตัวรถเนี่ยเท่ากันหมด แต่พอเรามีการตกแต่งเพิ่มเติมแล้ว ดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนราคาตกแต่งคันนี้นะ งบประมาณตกแต่งอยู่ประมาณ 120,000 บาทนะคันนี้ ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ ตัวรุ่น Active ต่างกับตัวรุ่น Elegant ที่เป็นรุ่นที่เหนือขึ้นไปเนี่ยอยู่ 240,000 บาท ตัวนี้แต่งเพิ่มไป120,000ยังเหลืองบอีก120,000ไว้เติมน้ำมันขับเที่ยวได้นะครับ ทั้งสองคันแตกต่างกันเรื่องการตกแต่ง แต่ว่าออปชันในส่วนของพวกพื้นฐานเนี่ยเหมือนเดิมหมดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจแล้วว่าจะชอบรุ่น Active งบประมาณผ่อนไม่สูงมาก งบออกรถถ้าเทียบเคียงกับตัวรุ่นที่เหนือขึ้นไปเนี่ยห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่ ถ้าชอบแบบนี้เน้นตกแต่งเพิ่มเติมตามที่เราต้องการเนี่ย รุ่น Active เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ไม่ควรมองข้ามครับ สามารถปรึกษาผมได้นะครับ ช่องทางการติดต่อของอิฐนะครับ เบอร์ผม 093-907-9070 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ อิดรับสายเองทุกสายนะ ในส่วนของแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆ พิมพ์อิดอีซูซุภาษาไทยได้เลยนะครับ ขึ้นทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube ช่องนี้ฝากช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ช่อง TikTok อิดอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์เหมือนกัน ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ Facebook อิดอีซูซุเหมือนกันนะครับ มีทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับพิมพ์อิดอีซูซุขึ้นทุกช่องทางแน่นอนครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อิดด้วยนะครับ สวัสดีครับ